สวัสดีค่ะ วันนี้โบขอแนะนำสเปรย์น้ำแร่Leeyahเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ ทั้งผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิว ริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ใช้ได้หมดเลย ซึ่งตัวเนี้ยโบใช้เป็นประจำนะคะ ใช้เติมระหว่างวันได้ด้วยนะ เวลาที่เราไปออกแดดรู้สึกว่าผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวไม่โอเค รู้สึกไม่สดชื่น ก็แค่ฉีดฉีดแบบง่ายมากเลย คือเขย่าขวดแล้วก็ คือใช้ได้แม้กับตัวของเราด้วยนะคะ ผิวหน้าก็จะดูแบบฉ่ำอิ่มน้ำเติมเต็มทุกๆอย่างมากๆเลย แต่ว่าคือตัวโบเองก็มีปัญหาแค่อ่าริ้วรอยตื้นๆเนาะ ตัวนี้ทีเด็ดของเขานะคะ เขาจะช่วยลดริ้วรอย แบบร่องลึกๆให้ตื้นขึ้นทันทีด้วยนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปสาธิตให้ดูเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูสาธิตหน้าคุณยายนะคะ อ่า หน้าคุณยายก็จะเริ่มมีร่องรอยเนาะ เราก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่Leeyahนี้นะคะ ไปประมาณครึ่งหน้า อืม ก็คือฉีดไว้ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็เยอะไป <laughs> ก็จะแบบว่าตบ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 ดูประมาณ อ่า ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความยก ความยกของหน้ากัน อืม เดี๋ยวคุณยายจะรู้สึกว่าหน้าตึงๆ อันนี้คือเป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะ จะไม่เป็นอันตราย ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ คือน่าจะรู้สึกยกตึง ตบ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 ใน ห้า นาทีค่ะทุกคน อ่า เราจะลองใช้กันแค่ครึ่งหน้านะคะ ก็คือวิธีใช้ก็คือแค่ฉีดเข้าไปแล้วก็ตบให้เข้าผิวหน้าแบบนี้เลย อืม อ่า นี่ทุกคนยังไม่ ห้า นาทีเลยนะคะ จะรู้สึกเลยว่าหน้าที่ฉีดกับหน้าที่ไม่ฉีดนะคะ มีความต่างกันนะ ฝั่งนี้ก็จะมีการยกกระชับขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะ โอ้โห ดูสิทุกคนมันเยี่ยมมากเลย ไหนคุณยายลืมตาสิ สวยยัง <laughs> เออ คือด้านนี้คือแบบว่ารูขุมขนหรือว่าผิวก็จะแบบว่าเริ่มตึงกระชับเลยนะคะทุกคน เยี่ยม
โอ้โห ดีงามขนาดนี้นะคะ ยิ่งใครลองใช้กับผิวที่แบบเป็นสิวนะคะ อันเนี้ยยืนยันเลยว่าสิวหายได้ด้วยนะคะ รวมถึงใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างๆนะคะ ก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ดีงามขนาดนี้จะต้องมีติดไว้นะ ของมันต้องมีค่ะทุกคน